สวัสดีค่ะ คลิปนี้อ้อจะมาสอนการเย็บ กระโปรงผ่าหลังนะคะคำว่าผ่าหลังก็หมายถึงอย่างนี้ค่ะ เราเป็นผ่าขาดนะคะ ไม่ใช่ผ่าเกยนะคะ ถ้าผ่าเกยเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ คือเขาจะซ้อนแบบอย่างนี้ แต่อันนี้เขาเรียกว่าผ่าขาดนะคะ ก็มีสอนทุกเทคนิคเลยนะคะว่า ควรทำอย่างไร ควรทำอะไรก่อนหลังนั่นเอง แล้วก็จะมีการสอนการเข้าขอบโค้ง การติดซิป คือจะแบ่งเป็นคนละคลิปกันนะคะ ก็สอนละเอียดค่ะสำหรับมือใหม่ก็ ติดตามชมได้เลยค่ะ เพราะว่า คือบอกทุกขั้นตอนเลยค่ะว่าควรทำอย่างไรนั่นเองนะคะ ก็ อยากรู้ว่าขั้นตอนการทำเป็นอย่างไรเข้าไปดูในคลิปได้เลยจ้า ก็มาเข้าสู่ขั้นตอนการเย็บ กระโปรงผ่าหลังกันนะคะ ก็จากที่ตัดจากคลิปที่แล้วนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ชิ้นหน้าค่ะ เมื่อเย็บเกล็ดแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็รีดเกล็ดพลิกมาตรงกลาง เรารีดเกล็ดพลิกมาตรงกลางหน้านะคะ ก็คือเอาเกล็ดหันชน